เราก็จะไม่มีการสวด เพราะว่าการสวดมนต์ไม่ใช่ของพุทธศาสนาเป็นคำแต่งใหม่ ในพุทธศาสนามีแต่การสัจชายะ คือการสาธยายธรรม ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่คำว่าสวดมนต์มันมีชื่อมาจากคำว่ามนตระมนตรา เป็นการสาธยายมนต์ของพวกพราหมณ์ที่เขาสวดไตรเพทในยุคนั้น ทีนี้เราเป็นสมณะศากยปุตติยะ เป็นบุตรที่เกิดขึ้นจากศากยตระกูล เป็นทายาทแห่งธรรม เป็นโอรสแห่งธรรมของพระผู้มีพระภาค เราก็จะมาช่วยกันรักษากัลยาณวัตรพระศาสดา